ความกตัญญูเนี่ย จัดเป็น หนึ่งในรัตนะห้าแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก นะ จัดเป็น หนึ่งในข้อธรรมของบุคคล สามจำพวกที่หาได้ยากในโลก คนกตัญญูหาได้ยากเทียบเท่ากับอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก ผู้ที่แสดงธรรมวินัยอันตถาคตประกาศไว้ดีแล้วหาได้ยากในโลก ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีหาได้ยากในโลกนี่คือสามบุคคล นะที่หาได้ยากในโลก เราจะหลบเลี่ยงกรรมเก่าที่เคยปฏิบัติไม่ดี มาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันได้อย่างไร มรรคมีองค์8นะ ซึ่งมรรคมีองค์8นั้นถูกย่อเหลือ ทำข้อเดียวคืออานาปานสติ ดังนั้นเราเจริญอานาปานสติเนี่ย เราจะสามารถ หลบเลี่ยงกรรมเก่าทั้งหมดได้ นะหลบเลี่ยงยังไง ตราบใดที่เรายังยึดมั่นในร่างกายในนามธรรมต่างๆนี่เป็นระบบของกรรม สิ่งที่เราได้อยู่เนี่ยเป็นระบบของกรรมเลยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นระบบของกรรม แต่นั้นตราบใดที่เรายังยึดห้าธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นตัวเราของเรา เราหลีกเลี่ยงจากกรรมไม่ได้หรอกเพราะเราต้องได้สิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา มันก็จะวนเวียนสัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม แต่นั้นวิธีที่จะหลุดพ้นจากกรรมแก้กรรมสิ้นกรรม ก็คือ ต้องรู้ว่า ไอ้ธรรมชาติที่ตัวเรา ยึดอยู่เนี่ยเป็นตัวเราของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา นั่นน่ะ เป็นวิธีเดียวเลยวิธีอื่นไม่มี สมาธิเนี่ยก็หมายถึงการที่เราพยายามฝึกมีอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวก็คือทำจิตของเราเนี่ยให้มาตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวสติปัฏฐาน 4กายเวทนาจิตธรรมที่พระเจ้าทรงแนะนำดังนั้นถ้าเราสร้างอารมณ์อันเดียวปุ๊บเนี่ยก็คือเรากำลังทำสมาธิดังนั้นสมาธิ ทำเพื่ออะไร นะเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ดังนั้นเวลาจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย ความตั้งมั่นมันก็ไม่เที่ยง จิตที่ตั้งมั่น ก็เป็นของปลอมอีก ตั้งมั่นชั่วคราวเป็นอนัตตา หรือพระองค์เรียกว่ามันเป็นอตัมมยตา คือไม่เที่ยงแปรปรวนจางคลายดับดังนั้นตัวสมาธิทำเพื่อให้เห็นความจริงเฉยๆ ไม่ได้เป้าหมายว่าเราจะต้องเอาความนิ่งเพราะ สมาธิหรือความนิ่งก็เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงนะแปรปรวนแตกดับไปได้เช่นเดียวกัน